ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองไปในทันทีครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราชุด U20 ครับยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันในรายการ Premier Volley League Invitation Conference 2024 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับแล้วงานนี้มีสะเทือน PVL แน่ๆครับเพราะว่าทีมจากไทยเราจะปะทะกับทีมไลน์ครูสแมชเชอร์ระดับแชมป์ลีกน่าสนใจขนาดไหนมา preview มาวิเคราะห์กันครับพร้อมทั้งมาพูดคุยอัปเดตสถานการณ์ของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่หลายคนอยากรู้อยากทราบเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาเลยสิครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าณวินาทีนี้นะครับวงการวอลเลย์บอลของเราเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมี1โปรแกรมให้ได้ติดตามก็คือในรายการศึก Premier Volleyball League Invitation Conference 2024 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นนักกีฬานะครับที่เขาลงระบบไว้ก็คือ U20 ปีทีมชาติไทยนะครับออกสตาร์ทเกมแรกก็คือแพ้กับทีมแชมป์เก่าจากญี่ปุ่นอย่างคุราชิกิอาเบส 1-3 ได้รับคำชื่นชมเยอะมากนะครับโดยเฉพาะผลงานของนักกีฬาแล้วก็ที่มันฮือฮาก็คือเรื่องของโค้ชเจ็ดเซียนเอาไป3คนเลย
อืม ครับ
ไปคุมทีมนะแล้วก็ได้รับการพูดถึงเยอะแน่นอนครับยังเหลือโปรแกรมอยู่ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็มาพรีวิวกันถือว่า วอลเลย์บอลสาวไทยของเราเจอคิวหนักมากเลยนะคือฟิลิปปินส์ในวางโปรแกรมนะครับหนักมากๆเลยผมลืมบอกไปผมอยู่กับคุณนิกธีทวัฒน์นะสวัสดีคุณนิกก่อนนะ
ครับผมสวัสดีครับพี่แชมป์ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเออ
<laughs> คือเล่าแบบนี้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เราออกสตาร์ทเกมแรกนิกเจอกับแชมป์เก่าแล้วเดี๋ยววันที่6กันยายนนี้เวลา
ครับ
13 นาฬิกาเราจะลงสนามเกมที่2เจอกับทีมไลน์คูสแมชเชอร์ซึ่งอันนี้ก็เป็นทีมแชมป์
ครับผม อืม
PVL ของฟิลิปปินส์ด้วยมันก็เลยกลาย
อืม
น่าสนใจมากอยาก สอบถามมุมมองของคุณนิกหน่อยว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างสำหรับผลงานแล้วก็กระแสของทีมชุดนี้
ก็จริงๆเราก็รู้นะครับว่าเราก็ส่งไปเนี่ยเป็นการเล่นเพื่อพัฒนาเยาวชนนะครับเพราะว่าเราเอา น้องๆในชุดรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีไปเนี่ยทั้งหมดนะครับเราไม่ได้มีผู้เล่นชุดใหญ่ไปช่วยประคองอะไรก็ตามรูปแบบตามแผนที่เขาจัดออกมานะครับเกมที่เราเจอกับในส่วนของ
ครับ
คูราชิกิอาเบรสเนี่ยก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับแม้ว่าเซตที่แพ้เนี่ยแต้มจะค่อนข้างห่างนิดนึงแต่ว่าเราก็ยังเก็บเซตเขามาได้เซตหนึ่งคือผมเห็น ในเกมที่เราเจอกับคูรูชิกิเนี่ยนะครับดูไฮไลท์นะครับไม่ได้ดู full match เนี่ย
อืม
จะเห็นชัดเจนเลยว่า
อืม
คือ โซนรับของเราเนี่ยสู้ทางครูชิกิไม่ได้การยืนตำแหน่งเนี่ยเป็นรองเยอะมากอันนี้คือแบบฉบับ
ครับ
ของญี่ปุ่นโดยแท้เลยเขาไม่ได้ตีหนักกว่าเราเยอะนะครับคือด้วยความที่แม้เขาจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ยแต่ว่า ความเหนียวนี่มันเหมือนถ่ายทอดกันมาแบบเป็นDNA ให้ผู้เล่นญี่ปุ่นทุกคนเลยนะไม่ว่าจะมีชื่อเสียงหรือว่าชื่อเสียงปานกลางหรือว่าไม่มีชื่อเสียงนะพี่แชมป์นะทุกคนมันต้องมีตรงนี้หมดจริงๆนะ
ครับ อืม
นะครับเราก็เลยถือว่าแพ้ไปนะครับแล้วก็วริศราเนี่ยวันนั้นก็ถือว่าแบกทีมค่อนข้างเยอะนะครับใช้งานวริศราค่อนข้างเยอะก็เลยเป็นว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยก็ทางญี่ปุ่นเขาก็รู้ว่าบอลหลักของเราเนี่ยคือคนนี้นะครับเขาก็เลยปิดได้ทำให้แต้มวริศราเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเดินเยอะมากนะได้มา14คะแนน
ครับ
ในเซตแรกนะครับก็ยังดีที่มีทางณัฐริกาเนี่ยมาช่วยอีก 11คะแนน
อืม เออ คนนี้เซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าได้รับคำชมเยอะว่าเล่นดีเล่นดีเลยแบบ
ครับ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
ยืนแบบ พี่ดูเกมที่นครปฐมอยู่ที่เราแข่งชิงแชมป์อาเซียนเอเชียคนนี้ดูมีแววหน้าตาดีด้วยแล้วก็เล่นได้ดีระดับหนึ่งนะ
ครับ อืม อืม
มุมมองคิดว่า ลงตัวไหมเพราะว่าซ้อมก็ซ้อมไม่เยอะเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าโค้ชก็เป็นโค้ชนี่คือดึงกระแสได้มากนะเพราะว่าโอ้โหเขาอยากดู
<chuckles>
วรรณาปลื้มจิตหรือแม้กระทั่ง อีกคนนึงวิไลวรรณ
กิ๊ฟวิลาวัลย์พี่กิ๊ฟวิลาวัลย์
เป็นไง อ่า
ก็โอเคครับคือพี่นาเนี่ยจริงๆก็ผ่านงานโค้ชมายาวนานแล้วครับยาวนาน5 6 7 ปีละเลิกเร็วที่สุดในบรรดาทุกคนนะครับด้วยความที่ก็เป็นรุ่นพี่ที่สุดนะครับพี่กิฟก็เป็นโค้ชดาวรุ่ง นะฮะก็ถือว่าโอเคต้องใช้เวลาไปสักพักนึงแต่ว่า
อืม
เรื่องของการทำหน้าที่เนี่ยมันก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปสำหรับผู้ช่วยนะอย่างพี่กิฟอย่างเงี้ยก็มีประสบการณ์กับสุพรีมมาแล้วแล้วก็เป็นผู้ช่วยทีมชาติมาแล้วอย่างวันนาอย่างเงี้ยก็ถือว่าเขาก็มีแท็กติกแล้วก็มีแบบแผนการเล่นของเขาที่ชัดเจนก็คือพยายามที่จะเน้นการยืนโซนรับเนี่ยให้มันเสถียรด้วยความที่ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นผู้เล่นตำแหน่งตัวรับอิสระอันดับหนึ่งตลอดกาลของประเทศมาก่อนเพียงแค่ว่าเวลาซ้อมของทีมชุดนี้เนี่ยมันน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยมาจาก
ครับ
หลายทีมเยอะไปนิดนึงนะฮะคือมันแทบจะเรียกว่าไม่เคยได้ซ้อมด้วยกันสักเท่าไหร่นอกจากช่วงเวลาที่เก็บตัวกับทีมชาตินะพอมันพ้นทีมชาติไปเนี่ยกลับไปก็ไปรับใช้ต้นสังกัดไปรับใช้มหาวิทยาลัยของใครของมัน
ครับ
นะครับมันก็เลยเป็นอันว่ามันไม่พอแล้วนะครับเวลาซ้อมแค่ไม่กี่วันแล้วก็มาลงเล่นกับขุมกำลังผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้ถือว่าเป็นระดับท็อปแต่ว่าก็มีประสบการณ์มากกว่าผ่านเกมมาเยอะกว่าถ้าชุดใหญ่มาเนี่ยผมว่าเราชนะได้ทุกทีมเลย
อืมอืม อืมอืม
นะฮะ
อืม
คือรัตนบัณฑิตเนี่ยผมยกตัวอย่างแล้วกันมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตของโค้ชแจ็คมนชัยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จัดว่าเป็นทีมที่ตอนนี้เนี่ยถ้าทุกคนอยู่กันพร้อมเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้มีใครติดภารกิจอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นทีมอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้ไม่ยากในหมวดของมหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าตอนที่เขาไปแข่งมหาวิทยาลัยชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนที่ซูราบายาของอินโดนีเซียเมื่อราว2เดือนที่แล้วเนี่ยเขาก็มีการไปอุ่นเครื่องกับลูกทีมของอาจารย์ชำนาญดอกไม้ที่เป็น
อา
รองแชมป์ลีกใช่ไหมของลีกอินโดนีเซียในปีนี้นะฮะมีการไปอุ่นเครื่องกับทีมการไฟฟ้าของอินโดนีเซียก็แพ้แบบ
ครับ จาการ์ตาอิเล็กทริกอา
ก็ จาการ์ตาอิเล็กทริกก็สู้ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่เต็มในระดับหนึ่งแล้วมียูฟ่ามี
อืม
สุภชาคำตรักษามีกันทิมาเอกประชามีใบเตยณัฐิมาก็ยังสู้ไม่ได้นะครับก็ถือว่า
อืมๆๆ
แพ้ไปก็มันบ่งบอกให้เห็นถึงความห่างของในเรื่องของประสบการณ์เป็นหลักนะครับแต่ว่า
อืม
คือเราไปเราไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วเรามีแต่ได้อย่างเดียวอยู่แล้วเราแพ้คือเราเสมอตัวนะฮะเราชนะเนี่ยเราก็ถือว่าต้องชื่นชมนะครับก็ไม่มีอะไรจะเสียก็มันเป็นเวทีที่เขาเชิญมาแล้วให้เราไปโดนทุบอ่ะนะ
อา ครับ
เวทีที่เราจะได้แต่
ไม่มันจะถึงขั้นเราโดนทุบไหมเกมสมมุติวนเกมนัดต่อไปเนี่ยเราเจอระดับแชมป์ลีกของฟิลิปปินส์เนี่ย
ประสบการณ์ เขา เขาคาดอย่างนั้นเขาคาดอย่างนั้น
อาๆๆ
เขาคาดอย่างนั้นว่าเขาจะสามารถทุบเด็กเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต
อ๋อ่
ฟิลิปปินส์เนี่ยคือ โทษจริงๆว่าก็ไม่ได้เคยได้ดูแต่ว่าคือผมมองว่าผู้เล่น local ของเขาอ่ะ ก็ไม่น่าจะเหนือกว่าเราเยอะ
ครับ
แต่ต้องดู
อืมๆๆ
ว่าเขามีต่างชาติไหมแล้วก็ผู้เล่นตัวสกอร์หลักของเขาเนี่ย performance เป็นยังไง
อืมอืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นระดับ
คือข้อมูลที่อยู่ในมือเนี่ยมันก็ทีมที่เป็นแชมป์เนี่ยจุดเด่นของเขานะที่ผมดูจากข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบมีผู้เล่นที่โดดเด่นแบบตบทำคะแนนเยอะแต่ว่าชุดเนี้ยที่ได้รับคำชื่นชมคือทีมเวิร์คโคตรดี
อืม อืม
เล่นคล้ายๆเล่นคล้ายๆกับ
ครับ
ญี่ปุ่นนะแล้วก็เป็นอดีตสังกัดของเดอกุสมานด้วยที่วันนี้เนี่ย
อืม อืม
ไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
ชุดเนี้ยคือเขาบอกเลยว่าแกร่งมากดังนั้นเนี่ย
อืม
เกมแรกที่เราเจอกับทีมจากญี่ปุ่นก็ถือว่ายากนะเกมเนี้ยหลายคนก็คาดหวังว่าโอ้โฮเราจะล้มระดับแชมป์
อา
ลีกฟิลิปปินส์ได้ไหมเออนิกคิดว่ายังไงมุมมอง
ไม่ มันยากอะครับคือเราผู้เล่นเราประสบการณ์ยังน้อยทุกคนคือถ้าเป็นระดับแชมป์ลีกเนี้ยมันต้องมีอะไรดีอยู่แล้วนะครับถ้าเราเจอกับอันดับสุดท้ายของตารางเขาอะอาจจะพอเป็นไปได้
อืมๆ เออๆๆๆๆใช่ๆ
นะครับแต่พอเป็นแชมป์ปุ๊บเขาต้องมีส่วนผสมอะไรที่มันลงตัวแหละนะฮะแต่ถ้าเป็นชุดเยาวชนของเขาอะสมมุตินะเป็นชุดเยาวชนของเขาเขา ตัดอายุห้ามเอาอายุเกินผมให้23เลย ผมว่าเราก็มีโอกาสที่เราจะโค่นเขาได้เพราะว่าเราไปในนามทีมชาตินะไปในนามเอสโคล่าก็จริงแต่เป็นผู้เล่นขุมกำลังที่ไปเล่นทีมชาติในรายการระดับเอเชียมาทั้งหมด
อา อืมๆ อืมอืมๆ
แล้วก็ปีก่อนๆก็ไปเล่นในระดับชิงแชมป์โลกมาด้วยผมมองว่าเราชนะได้แต่ว่าถ้าเป็นทีมลีกเขาถ้าเป็นแชมป์ยังไงก็ยากครับ
เนาะเนาะอันนี้ยากนะคือตอนเนี้ยหลายคนเองก็เริ่มคอมเมนต์มาเยอะมากว่าเฮ้ยโอ้โฮ
อืม อืม
ทีมชาติไทยเจอฟิลิปปินส์ช่วงหลังก็ขี่มาตลอดเกมนี้ระดับเยาวชนจะแพ้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีหลายคนที่ก็ไม่ได้เข้าใจนะว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นการรวมตัวเฉพาะกิจจริงๆนะสำหรับทีมชุดนี้ถูกไหม
อืมอืมใช่ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าเกิดเป็นข้อสงสัยที่แบบน่าสนใจมากแต่ก็ย้ำนะคืออยากที่มาวิเคราะห์มาพรีวิวเนี้ยคืออยากให้ทุกคนน่ะมาดูฟอร์มน้องๆดีกว่าเพราะแต่ละคนเนี่ยโอ้โห
อ่า
น่าสนใจใช่ไหม
ตั้งใจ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 แต่ละคนเนี่ยตั้งใจแล้วก็เต็มที่คือเราตั้งเป้าอะผมมองว่าเก็บชัยชนะสักวันหนึ่งอะก็น่าจะโอเคแล้วแหละ
เออ
อืม
เออใช่เก็บชนะสักวันเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเรามีเจอกับครีมไลน์เดี๋ยวเราเจอกับ
อืม
Signal SD Spiker หรือ
อืม
แม้กระทั่ง Farm Fresh Foxy นะ
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าผมกำลังชวนคุณนิกคุยเรื่องนี้เหมือนกัน
<chuckles>
คือประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นแผลเมื่อวานผมเล่าไปตู้เย็นไม่มีข่าวจะมีแผนจะมาเล่นไทยแลนด์ลีกเหมือนกัน
ครับ มีเตี๋ยวอะนะ
คุณชอบข่าวนี้ปะ
มีเตี๋ยวอะนะ
คือ
<chuckles>
อันนี้เป็นข่าวที่โค้ชเหงียนตวนเก๊กให้สัมภาษณ์
ครับ
คือเหงียนตวนคือในการแข่งขัน VTV Cup เนี่ยมันเหมือนกับทีมจากคาซักเนี่ยไม่รู้ล่อซื้อป่ะนะอยากได้ตู้เย็นไปเล่นด้วย
อืม
ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าคาซักก็มีประเด็นกับเวียดนามอยู่สงสัยตู้เย็นว่ามันเก่งจังอะไรเงี้ยก็สื่อก็คงไปถามตวนเก๊กว่าเฮ้ยไปเล่นคาซักดีไหม
อืม ครับ
ตัวโค้ชเวียดนามก็บอกอย่าไม่ให้ไป ไม่เหมาะสมถ้าจะเล่นเนี่ยมาเล่นลีกญี่ปุ่นลีกเกาหลีน่าจะได้พัฒนา
อืม ครับ อืม อืม
หรือถ้าไปไม่ได้ก็มาเล่นที่ประเทศไทย <laughs>
ก็ประเทศไทยก็ครับ
ซึ่ง ได้ไหมได้ไหมได้ไหมนี่
นะคุณพูดก่อน เขาเล่นได้อยู่แล้วเขาเล่นได้อยู่แล้วแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรให้เขาเก่งขึ้นมาหรอกอืมเพราะว่าประเทศไทยตัวท็อปๆไม่มีแล้วไปข้างนอกกันหมดแล้วเออ
เนี่ยประมาณ เออ ถูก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  ใช่ใช่
อืม
อันนี้ตรงกันคือตอนนี้ตัวท็อปบ้านเราไม่มีแล้วนะก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้แข่งมาก
ใช่เพราะว่า มีก็ไม่เหลือเยอะเหลือไม่เยอะอะว่ากันตรงๆก็ทีมชาติชุดใหญ่ตัวจริงไม่มีสักคนน่ะที่อยู่ในลีกอ่ะ
เออเออใช่ใช่
เออคิดเอาแล้วกัน เออเพราะฉะนั้น
ก็ ผมขอถามประเด็นนี้คุณหน่อยผมไหนๆคุณมาแล้ว
อืม
คุณคิดว่าไทยแลนด์ลีกวอลเลย์บอลหญิงปีนี้จะเป็นไงสำหรับชายผมว่าเป็นห่วง
โหจริงๆชายก็ต้องเป็นห่วงนิดนึงด้วยแต่หญิงเนี่ยน่าเป็นห่วงหนัก อืม
มันจะสนุกไหมมันจะไงไหมมุมมอง
มันก็จะสนุกอยู่นัดเดียวอะครับนัดที่นครราชสีมาเจอกับสุพรีมซึ่งก็จริงๆแล้วก็ตอนนี้สุพรีมก็เป็นรองเยอะ
เออ
อืม
ก็จริงก็จริง เนาะ
อืมนะฮะ อืมส่วนขอนแก่นที่เคยแทรกๆขึ้นมาได้ก็เต็มที่ก็ที่สามอะครับอืม
มัน เออมันก็หรือว่ามันจะเปลี่ยนยุคเอาอันนี้ตามมุมมองของคนที่ติดตามลีกมาหลายปีมันจะเปลี่ยนยุคไหมนักกีฬาเยาวชนจะขึ้นมาแบบ แข็งแกร่งเป็นตัวหลักได้ไหมแบบนี้สถานการณ์แบบนี้
ใช่ ใช่เยาวชนกำลังจะครองลีกอะครับไทยแลนด์ลีกหญิงอะ
เออมันจะเป็นการดีไหมอย่างนั้นมันจะเป็นการดีไหมล่ะ
คือผมมองว่าดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ overall ของลีกอะว่าลีกคุณเป็นยังไงอะคือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันยากอะพี่แชมป์ที่เรายกระดับลีกเพราะว่าลีกมันไม่ลีกไทยแลนด์ลีกมันไม่ใช่ลีกอาชีพอะคือผมกล้าพูดคำนี้ออกมาเลยอะว่ามันไม่ใช่ลีกอาชีพ
อืมๆ ครับ
นะครับมันไม่มีหรอกครับที่ตอนเช้าเรียนอยู่ ตอนเย็นมาแข่งวอลเลย์ เงินเดือนไม่มีเล่นลีกก็คือใช้ทุน
อืม
เล่นตาม
อืมๆ
job ของตัวเองมาบังเอิญว่าลีกเนี่ยมันก็ เป็นเหมือน add-on เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยที่มหาวิทยาลัยให้ทุนนักศึกษาเนี่ยคือให้มาเล่นกีฬามหาวิทยาลัย กับกีฬาอื่นๆที่อยู่ภายใต้ของการแข่งขันในมหาวิทยาลัยเช่นวอลเลย์บอลยูแชมเปี้ยนคัพเนี่ยที่ผมกำลังจะไปทำงานที่คลอง6ในวันที่
อืม
12-25 เนี่ยอันเนี้ยคือประเด็นหลักที่มหาลัยต้องการให้เอาตัวเข้ามาแต่ว่า หลายๆทีมเนี่ย อันนี้ขออนุญาตนะครับก็โดนทาง ฝ่ายจัดฝ่ายบริหารเนี่ย ขอความร่วมมือให้ช่วยส่งหน่อยเพราะมันจะไม่มีทีมแข่งแล้ว
เออ เออๆ
คุณจะเห็นเลยทีมอย่าง ก่อนหน้านี้มีอะไรสวนนนท์ VC อันนั้นยิ่งหนักเลย
ครับ
ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เซตเลยนะฮะมีแบ็คพาวเวอร์มกรุงเทพอย่างเงี้ย
ครับ อืมๆ
อันนี้ผมพูดถึงตั้งแต่ผมเข้ามาในวงการนะเมื่อปี
อืม
2021 นะอันนั้นก็หนักเลยก็ใช้ทุนเงินเดือนกว่าจะออกกันก็แทบเป็นแทบตายบางทีมเนี่ยรอจนลีกจบไป
ครับ
8-9 เดือนเนี่ยเงินสนับสนุนออกถึงได้ให้เงินเดือนกัน นะฮะ
เออ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างเงี้ยอันนี้พูดได้เพราะผมสนิทกับโค้ชทั้งทีมหญิงทีมชายเลยเล่นไม่มีเงินเดือนนะครับเล่นใช้ทุน
อื้อฮือ
เล่นไม่มีเงินเดือนนะครับ เพียงแค่ว่าเขาดูแล้วเนี่ยโค้ชเขาดูแล้วเนี่ยเขาจะมีการนั่งปรึกษากันว่าอยากเด็กๆอยากเล่นกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็เป็นหนทางให้กับตัวเองได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือเผื่อทีม ในอนาคตเนี่ย ถ้ามันมีทีมที่ดิวเข้ามาเนี่ยคุณจะได้ไปมีรายได้ไปมีอาชีพ แต่มันก็มีข้อแม้นิดนึงว่าทีมก็จะต้องไม่ได้เล่นก็คือเช่นทีมคัดโปรชาเลนจ์ไม่ผ่านหรือว่าทีมตกชั้นจากเลกแรกเลก2คุณก็ย้ายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะมหาวิทยาลัยรังสิตอีกอันนึงอ่ะอันนี้ก็สนิทกับโค้ชแม็กพัฒนาดีมาเหมือนกัน
อืมๆๆ
รังสิตเอกชนเหมือนกันเอกชนนะครับนี่ก็ไม่มีเงินเดือนเหมือนกัน
อืม อืม
มีเบี้ยเลี้ยงซ้อม
อื้อฮือ
ในช่วงที่ เล่นกีฬามหาวิทยาลัย ลีกอาจจะมีแต่ต้องหาเองอ่ะไม่ใช่ของทางมหาลัยอ่ะ อาจจะต้องหาสปอนเซอร์มาเองอ่ะ
อืม
ได้ขอใครมาได้ 20,000 30,000 ก็แบ่งให้น้องๆเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
มันก็ยากด้วยคือสปอนเซอร์ทุกวันนี้ก็เข้ายากนะครับยิ่งเป็นมหาวิทยาลัยรัฐบาลเนี่ยยิ่งเข้ายากเลยเพราะว่า
อืม
โดยเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยสปอนเซอร์หลักๆที่เข้ามาเนี่ยต้องการใบ อนุโมทนาบัตรเพื่อเอาไปลดหย่อนภาษีแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่มหาวิทยาลัยรัฐบาลเขาจะออกให้สุ่มสี่สุ่มห้า
อืม อืมอืมๆ
การขอสปอนเซอร์เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างยาก ยกเว้นอย่างเดียวคือคุณใจบุญจริงๆที่คุณจะมาให้แล้วคุณจะเอาแค่อะไรก็ตามติดเสื้อโดยที่คุณไม่ต้องการอะไรกลับไปเลยคุณต้องการแค่นั้นโอเค อันนี้ไม่ต้องผ่านมหาวิทยาลัย
อื
เป็นการดิวสปอนเซอร์ได้แต่ว่าหลังๆสปอนเซอร์เขาก็รู้กันเยอะครับว่า
ม
มันมีที่ไหนบ้างที่มันทำได้ที่จะทำให้เขาไปลดหย่อนภาษีได้
อืมอืม
ประมาณนี้
โอ้โฮหนักเหมือนกันนะ
หนักมากวอลเลย์บอลไทยลีกหนักมาหลายปีแล้วผมไม่อยากจะพูดหรอกทีมดีๆเนี่ย
อา เออ
ฝั่งชายเนี่ยมีแค่โคราชพิษณุโลก
ครับ
ไดมอนด์ฟู้ดเกาะกูด มีเมืองพลวีซีอันนึงมีอยู่5ทีมที่เป็นอาชีพเต็มตัวที่เหลือคือทีมมหาวิทยาลัย
อา
หมดเลย
อาๆอา
ทีมมหาวิทยาลัยหมดเลยนะครับทีมหญิงมีที่เป็นทีมอาชีพก็มีไดมอนด์ฟู้ดปีนี้เลิกแน่นอนพูดได้ละนะฮะ
อืมๆ
มันแรงละ มีสุพรีมแต่สุพรีมก็ลดงบประมาณจนไม่รู้ลดยังไงแล้วก็ถือว่าเป็นทีมที่
อืม
เปลี่ยนรูปแบบการทำทีมจากผู้เล่นตัวเก่า มากมายผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ก็ถ่ายเทออกไปแล้วก็เลือกที่จะพัฒนาเยาวชนก็ไม่ได้หวังอะไรถึงแชมป์ได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสไม่ได้ก็ถือว่าเสมอตัวนครราชสีมายังเอาอยู่ แล้วเนี่ยจะเป็นช่องทางที่ทำให้นครราชสีมา ดาบสองคมด้วยจะเบื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า ในระยะเวลาอีก 2-3 ปีเนี้ยผมมั่นใจว่าไงโคราชก็เต็งหนึ่ง มันบางทีมันได้มันมาผู้บริหารก็เริ่มไม่สนุกมันไม่มีใครมาสู้กับเรา
อืมอืม
นะฮะ
อื
ขอนแก่น
ม
สตาร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นสตาร์ อันนี้เป็นทีมอาชีพนะครับเพียงแค่มหาวิทยาลัยเขามา co ด้วยอาจจะให้สิทธิประโยชน์เรื่องอะไรอื่นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ก็อันนี้เป็นทีมอาชีพแต่ก็เงินเดือนไม่ได้สูง จ่ายตามอัตภาพซ้อมมาอยู่ที่อ่างทอง
อืม อืมอืม
เหลืออะไรอีก
อืม
ขอนแก่นปีนี้ นครนนท์นี่ชัดเจนเลย
อืมๆๆ
<laughs> ชัดเจนเลยไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับว่า
ครับ
บางคนยังเรียนอยู่เป็นนักเรียนมัธยมปลายอยู่เลย บางคน
อืม
กลุ่มที่เป็นมหาวิทยาลัยแล้วยังเล่นอยู่เนี่ยก็คือ ไม่ได้มีทีมที่ติดต่อเข้ามาแล้วไม่ได้ไปร่วมทีมอื่น
อืม
ไม่งั้นน้องไปหมดแล้วครับคุณจะสังเกตว่ากลุ่มที่พอจบม.6
อืมอืม
ปุ๊บย้ายทีมเนี่ย คือไปมีรายได้ ไปรับเงินเดือนจากการเล่นอาชีพซึ่งเป็นสิ่งที่นครนนท์ให้ไม่ได้มา
อืม
2-3 ปีแล้ว ตั้งแต่ช่วงโควิด
โอ้โฮ น่าสนใจน่าสนใจแล้วอีกอย่างหนึ่งพอได้ถ้านิกเห็นการถ่ายทอดสดของ
นะฮะ
PVL ป่ะโอ้โฮ
ครับ
แสงสีเสียงสนามนึกตอนแรกนึกว่าลีกอเมริกาด้วยแบบโอ้โฮตอนนี้ถ้าติดตามเนี่ยลีกอินโดใช่ไหมอินโดก็โอเค ลีกฟิลิปปินส์เนี่ยจัดดีนะแต่เวียดนามก็ยังแบบเรื่องอุปกรณ์สาธารณูปโภคก็ยังบ้านๆอยู่แต่เราเนี่ยโอ้โฮ
เวียดนามก็โอเค เอาแบบเทพๆเลยก็เกาหลีผมชอบมากเลย
โอ้เออเกาหลีชอบเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูปีนี้
production เขาอะดีกว่าญี่ปุ่นอีก
รอดูปีนี้ SV League SV League เขาก็ปรับโฉมใหม่เห็นที่เขาคัดโอลิมปิกป่ะ
ครับ
เออเขาจะเอาบรรยากาศแบบนั้นเลยเออเออน่าสนใจ
ครับ อ๋อ แต่สนามปาซิกนี่มันก็ เป็นถือว่าเป็นสนามที่ อันนี้อยู่แล้วนะที่มาตรฐานสูงอยู่แล้วนะ ใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ก็ถือว่า
โอ้ก็ อดห่วงไทยแลนด์ลีกไม่ได้เนาะนี่เราพูดถึงไทยแลนด์ลีกนี่ลงลึกถึงขนาดนี้เลย
โอ้มัน
เออ
น่าเป็นห่วงจริงๆน่าเป็นห่วงจริง
เออเอาเดี๋ยวดูกันว่าจะปิดท้ายแซวนักกีฬาฟิลิปปินส์เนี่ยต้องมาจบไทยลีกอีกนะเออตู้เย็นมาได้ไหมตู้เย็นมาไหม <chuckles> คือมาไม่มีเงินจ้างหรอกตู้เย็นแพงค่าตัวแพงตู้เย็นค่าตัวแพง
ใครนะฮะ <chuckles> ตู้เย็นใช่ไหม เออก็คงมีทีมจ่ายได้แหละ นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่าเขามีความจำเป็นจะเอามาไหมเพราะว่า
เขาจะมาหรือเปล่าไม่มาหรอกเพราะว่าประเทศไทยไม่ happy หรอก
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องดูเม็ดเงินที่ทางบิชเตี๋ยวเขาต้องการอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้ามันมากเกินไปเขาก็ไปเอาต่างชาติเกรดบีมาไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ป่ะ
ถูก
import จากบราซิลมาจากยุโรปมาไม่ดีกว่าเหรอ
เอามาดีกว่า
นะฮะ
ใช่ อ่ะ ลากคุยกันประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณคุณนิกมากนะฮะที่มาร่วมวิเคราะห์ก็อย่าลืมติดตามนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมสาวไทยของเรา
ครับ
U20 จะเจอกับทีมไลน์ 6 กันยายน 13 นาฬิกานะครับรายการนี้ก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ด้วยดูกันติดตามสบายๆได้ลุ้นได้เชียร์กันอย่างแน่นอนนะครับนะ
อืม ครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลหญิงประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด
<coughs> ครับ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับวันนี้ผมกับคุณนิกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม